เติมความสุข เติมรอยยิ้ม เติมอาหารสมองกับรายการ Smile Radio ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แนะนำติชมรายการ หรืออยากจะฟังงานเพลงเพราะๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สี่ เก้า
เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีค่ะ กลับมาในช่วงของรายการ Smile Radio กันต่อนะคะ สำหรับเรื่องนี้มาฟังเรื่องนี้ก่อนบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีกันนะคะ ซึ่งทางครม.เขาก็ไฟเขียวในเรื่องของ เอ่อ ค่าเสี่ยงภัยนะคะ ของอสม อสส นะคะ ในอัตรา ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ช่วงเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยทางคณะรัฐมนตรีอนุมัตินะคะ หนึ่งพันห้าสิบจุดสามหนึ่ง ล้านบาทค่ะ เพื่อเป็นค่าตอบแทนเยียวยาชดเชย แล้วก็ค่าเสี่ยงภัยนะคะ สำหรับเรื่องของการปฏิบัติงานของอสม.ในการที่เฝ้าระวังป้องกันและก็ควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนนะคะ โดยมีการแบ่งเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าอสม.จำนวน หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนค่ะ แล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร หรือว่าอสส จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่นสามร้อยหก คนในอัตรา ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ระยะเวลา สอง เดือน เมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ส่วนรายละเอียดว่าจะมีการจ่ายกันเมื่อไหร่ ให้กันเมื่อไหร่ อะไรยังไง เดี๋ยวดานิชจะนำมาอัปเดตกันในช่วงของรายการใน เอ่อ ในช่วงของรายการของสวทนราธิวาสนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
เติมความสุข เติมรอยยิ้ม เติมอาหารสมองกับรายการ Smile Radio ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แนะนำติชมรายการ หรืออยากจะฟังงานเพลงเพราะๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สี่ เก้า